สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับท่านผู้ชมที่มารับชมกันวันนี้นะครับ ทั้งใหม่และเก่าเลย วันนี้นะครับเราก็พบกันนะครับทุกๆวันนะครับ กับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน ยังไงก็นะครับพี่ๆฝากกันด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลย เพราะเราจะมีพระเครื่องนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับ มาแบ่งปันมาพูดคุยมาศึกษาด้วยกันทุกๆวันนะครับ1 ทุ่มตรง ถ้ามีวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งโพสต์บอกชุมชนบอกนะครับ คลิปสั้นก็6 โมงเย็นนะครับผมพี่ๆนะครับท่านใดสนใจพระเครื่องของช่องเราให้แอดไลน์นะครับเบอร์โทรจะอยู่มุมขวามือเลย 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพระเครื่องนะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีมีบริการเสริมนะครับเก็บเงินปลายทาง เพิ่มองค์ละ 20 บาทนะพี่ๆแต่แนะนำให้โอนเนาะพี่ๆเพราะว่าจะสะดวกแล้วก็ได้รับของรวดเร็วชัดเจนนะครับพี่ๆวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ๆฝากมารับชม ฝากมาคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจนะครับ EP นี้ห้ามพลาดเลย ได้บ้านอยู่บ้านหนึ่งนะครับพี่ๆเก่าเก็บ บ้านนี้พระเก่าเก็บเยอะมากๆนะพี่ๆพระกุพระอะไรนะห้ามพลาดรับชมเลย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่น่าสนใจเลยนะครับ วันนี้ก็วันแห่งความหวังมีโชคมีชัยกันทุกคนนะครับ16 วันนี้วันที่ 16 นะครับธันวาคม 2568 นะครับเดี๋ยวเราก็เริ่มองค์แรกของวันนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาองค์แรกของนี้เป็นพระแก้ว เป็นพระแก้วกรมสรรพสามิตนะพี่ๆจะมีเนื้อทองคำมีเนื้อเงิน อันนี้เป็นเงินสามกษัตริย์พี่ๆนี่โอ้โหองค์นี้สวย อันนี้ผมเลยซีลไว้นะไม่อยากจับผิวนะครับสไตล์พวกหลวงพ่อโสธรพวกอะไรนะ อันนี้แท้ดูง่ายเป็นเงินสามกษัตริย์นะครับรุ่นกรมสรรพสามิตอันนี้ก็เป็นพิธีปลุกเสกใหญ่นะพี่ๆน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมอันนี้ก็ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่อันนี้สวยมากๆเลยพี่ๆนี่สวยไม่ได้ใช้เลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยนะครับผมนี่สวยดูง่ายชัดเจน ผิวทองเงินนาคนี่โอ้โหแบบ แชมป์จริงนะพี่อันนี้รับประกันนะครับผมนี่รับประกันเลย ไม่ต้องห่วงนะครับ แท้ดูง่าย ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับนี่พระแก้วกรมสรรพสามิต เป็นถือว่าเป็นสุดยอดพิธีใหญ่นะครับ แล้วก็ รูปทรงสวยมากๆพี่ๆรุ่นนี้รูปทรงสวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ ผิวเดิมดุดแรกสร้างเลยไม่ได้ใช้เลยนะครับ อันนี้เจ้าของเขาเรื่องพลาสติกนะพี่ๆก็เลยแกะออกมาให้นะครับผมท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ อันนี้ก็พันกว่าๆนะครับผมแล้วก็ได้หลวงพ่อแช่มเป็นบล็อกกากพี่ๆถือไม้เท้า นี่เก่าเก็บจริงๆบ้านนี้เก่าเก็บจริงๆพี่ๆเขาจะมีทั้งกากทั้งไม่กากนะพี่ๆนี่หลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะพี่ๆเป็นเหรียญถือไม้เท้าบล็อกกากหลังยันนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวลงกล้องนิดนึงประกอบการตัดสินใจเนี่ยจะเป็นบล็อกเก่าเป็นบล็อกกากไม้เท้าศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลวงพ่อแช่มนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางผิวหิ้งหิ้งฝุ่นๆเลยนี่ขี้ยุงขี้ฝุ่นคือแบบเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันหูปิ้นนะครับ นี่น่ารักมากๆถือว่าเป็นเหรียญที่น่าเก็บพี่ๆน่าเก็บรุ่นนี้รุ่นประสบการณ์นะน่าเก็บนะครับแล้วก็หลวงพ่อผาดหลวงพ่อปานปลุกเสกพี่ๆองค์นี้เลื่อมเงินนี่มาแบบโหแล้วสวยเนื้อแบบจัดจ้านมากๆลายขนชัดนะ นี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยหลวงพ่อผาดวัดดงตาลหลวงพ่อปานปลุกเสก247กว่าองค์นี้คือได้ออปชั่นคือเก่าเก็บจริงๆนี่หลังเปิดใบโพนะ เนื้อบึกเลยพี่ๆนี่เลื่อมเงินเก่านะเงินโบราณนะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูนะ นี่ขนดกนะครับชัดเจนนี่เนื้อจัดมากๆเลยนะครับแท้ดูง่ายเลยพี่ๆพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับใช้ก็อุ่นใจนะครับโอ้โหดูการใช้มานะพี่ๆนี่ อันนี้ดีมีกรอบเงินนะพระเขาเลยไม่สึกนะพี่ๆเนื้อหลังนี่จัดจ้านมากๆเลยนะครับผมนี่เก่าเก็บจริงๆพี่ๆนี่จริงๆเลยองค์นี้ถือว่าน่าเก็บท่านใดพลาดถือว่าน่าเสียดายมากๆเพราะว่าสภาพสวยนะนี่ขนดกเลยพี่ๆนี่มีมุมมีทางกันก็ลองสอบถามกันมาอันนี้ก็หลักพันนะพี่ๆหลักพันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะพี่ๆนี่เป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะอันนี้ก็สวยมีหน้ามีตาเป็นปกคล้ายๆแบบซุ้มโพร่มโพปกโพนะ นี่สภาพผิวเดิมๆมีหน้ามีตาหลังก็เป็นน่าจะเป็นเยือนอินเดียไหมพี่ๆผมก็ลืมเปิดดูก่อนนะวันนี้ไม่บางอย่างเราเหมามาตามบ้านอันนี้เป็นคราบกระป๋องนะพี่นี่คราบกาวกระป๋องนี่มีเหมือนการเคลือบการอะไรนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับสวยนี่ไหมจมูกปากโหเด้งๆหน้าตาเด้งๆเลยโพนี่เป็นเม็ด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 เลยนะพี่ๆนี่เป็นพระแบบเดิมๆจริงๆนะครับนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันเนี่ยสภาพสวยๆแบบนี้ท่านใดพลาดถือว่าเสียดายเลยวันนี้ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะเดิมๆและอันนี้เป็นพระปิลันพี่ๆเนี่ยได้มาเก้าเก็บจริงๆพี่ๆนี่พระปิลันนี่ไข่ขึ้นเลยพิมพ์ซุ้มประตูพิมพ์เล็กด้วยนะพี่ๆเดี๋ยวไล่ให้ดูนะ นี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับพระปิลันเก่าๆท่านใดมีความรู้เป็นนะนี่ดูกันเลยนะครับไข่บึกเลยเนื้อจัดจ้านมากๆเลยนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับนี่ไข่เต็มเลยพระปิลันวัดระฆังนะพี่เนื้อดีจริงๆนะครับพี่ๆเนื้อดีจริงๆวันนี้เราเช่ามาแบบบ้านนี้คือพระเก่าจริงๆพี่ๆดูกันยาวๆแล้วมีอีกเยอะนะพี่ๆพวกนี้ผมว่าจะไปซ้ำนะพี่ๆมีอีกเยอะเขาทยอยแบ่งให้มานะครับพี่ๆยังได้รูปบูชาหลวงพ่อสวงวัดชีพขาวมาเลยนะบานใหญ่เบ้อเร่อเลยพี่ๆกรอบเก่าเลยนะ และเนี่ยพี่ๆดูสมเด็จนี่โอ้โหเนื้อบึกเลยเนี่ยบ้านเดียวกันทั้งหมดนะครับพี่ท่านใดพลาดคลิปนี้โอ้โหเนื้อจัดมากๆพี่ๆสมเด็จเนื้อจัดมากๆเลยนี่หนึกนุ่มจัดจ้านนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดู อันนี้ ขอพันกว่าๆนะพี่เพราะเนื้อเก่าจริงนะพี่ๆไขเก่าเลยนะครับผมนี่มาแบบหิ้งๆบ้านๆเลย เดี๋ยววันหลังผมจะทำนะพี่ๆทำคลิปเวลาไปเช่ามาตามบ้านให้ดูกันบ้างนะพี่ๆว่าบ้านที่เราไปได้มาคือแบบเก่าเก็บจริงๆนะพี่ๆอยู่ตามกระป๋องตามอะไรนะ จากว่าผมอยู่ทางบ้านนอกนะพี่ๆเนาะลพบุรีอยู่ชานเมืองนะครับก็มีโอกาสได้พระลพบุรีสิงห์บุรีชัยนาทสุพรรณวิ่งซื้อทั่วเลยนะพี่ๆชั่วโมงนี้นะครับนี่ท่านใด ไม่ห้ามพลาดของเด็ดของดีก็ต้องติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้เลยนะพี่ๆวันนี้ถือว่าห้ามพลาดเลยสวยๆเลยนะนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับยินดีแบ่งปันแล้วก็ได้วันนั้นได้ลีลาบ้านนี้ก็ได้อีกพี่ๆลีลาหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานออกน่าจะออกวัดท้ายน้ำไอ้วัดห้วยเขตนะพี่องค์นี้เนื้อจัดองค์ที่แล้วก็ว่าจัดแล้วองค์นี้จัดจ้านมากๆพี่ๆเนี่ยเราได้มาแบบบ้านๆจริงๆนะพี่ๆอยากให้แบบ เก็บกันได้ของดีๆนะพี่ๆนี่เนื้อจัดจ้านมากๆลีลานะครับถือว่านักเลงรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าจะรู้จักนะพี่พวกลีลาหลวงพ่อเงินนะครับนี่เก่ามากๆเลยนะครับผมนี่ดูนี่พี่ๆจัดจ้านจริงๆเนื้อจัดขี้ยุงขี้ฝุ่นคือแบบคักๆจริงๆนะครับพี่ๆนี่เนื้อแบบบึกเลยท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่พระลีลาหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่เห็นมีโรงหนังสือมีออกบัตรออกอะไรกันด้วยนะพี่ๆนะครับผมห้ามพลาดเลยนี่เนื้อบึกเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับเนี่ยบ้านเดียวกันเดี๋ยวพี่ๆอันนี้ไม่ทราบที่อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆนี่ลีลาเนื้อจัดมากๆอันนี้ก็ขอสัก600พี่ๆนี่เนื้อเก่ามากๆเลยนะครับลีลาเก่าเนี่ยพี่ๆดูการเก็บนี่ขี้ฝุ่นขี้ยุงขี้ปวกนะแบบเดิมๆนะครับพระคือมาแบบบ้านๆจริงๆก็ผมบอกแล้วนี่ห้ามพลาดเลยเนี่ยสวยๆดูง่ายๆอันนี้เอาแค่600พอ นี่ท่านใดชอบปิดได้เลยนะพุทธศิลป์สวยมากๆพี่ๆยอมรับว่าสวยมากๆแกะบล็อกแกะพิมพ์เป็นพระยุคเก่าแน่พี่ๆพวกนี้ก็24กว่าหรือ2,500นะพี่ๆเก่าๆแบบนี้นะท่านใดชอบห้ามพลาดเลยนะครับสวยมากๆเลยพระลีลาไม่ทราบที่แล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อโอภาสีอันนี้ก็หลักร้อยเนี่ยพี่ๆดูหิ่งๆจริงๆพี่ๆดูดิการเก็บของโอ้โห พระบ้านนี้ผมเห็นแล้วเล้าใจมากอยากจะเหมายกบ้านเลยนะพี่ๆแต่เจ้าของก็ เหมือนแบบค่อยๆทยอยนะพี่นั่นแหละไม่ยอมให้เหมานี่เก่าจริงๆเดี๋ยวให้ดูนะนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับนี่หลวงพ่อโอภาสีนี่ก็หลักร้อยนะเนื้อเหลืองเขียว เก่าเดิมๆเลยนะครับนี่รูปหล่อนะครับอันนี้ดูง่ายจริงๆพี่ๆไม่ได้ใช้เลยนะฝุ่นๆเลยนะครับผมท่านใดมีทั้งมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยพระประหลอดเอา400พอพี่ๆลดไม่ได้นะเก่าเก็บจริงๆเลยนี่พระประหลอดเก่าๆนะครับแท้ๆเก่าๆบ้านๆนะครับผมนี่วันนี้ก็ สไตล์แท้เก่าลึกลับเหรียญเกจิโอ้โหเต็มเลยห้ามพลาดเลยนะครับวันนี้ก็ นี่เดี๋ยวให้ดูปิดตานี่เก่าไหมพี่ๆเนื้อจะออกพวกสำริดเงินซะด้วยนะเนี่ยดูดิแต่เราไม่บางอย่างเราไม่ทราบที่นะพี่ๆนี่เก่าจริงเลยนะครับนี่พระปิดตาเก่าๆนะครับนี่ท่านใดชอบห้ามพลาดเลยนี่ดูง่ายเก่าเก็บแบบลึกลับจริงๆพี่ๆเข้าไปดูแล้วยังโอ้โหไม่อยากจะออกเลยนะ แต่แบบโอ้โหแบบลงได้บ้านแกนะพี่ๆคิดดูฝุ่นตลบเลยฝุ่นแบบเยอะมากๆเลยนะพี่ๆคือแบบบ้านเก่าเสาโยจริงๆนะครับไม่ได้มาจัดฉากไม่ได้มาแบบแสดงกันนะพี่ๆอันนี้เราก็นี่เก่าจริงนะพี่ออกจากพวกชินพวกสำริดพวกอะไรสำริดเงินพวกอะไรนะพี่ๆนี่เหนือบึกเลยแต่ว่าเราก็ไม่ทราบที่นะครับเอาเป็นว่าท่านใดชอบหรือมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยอันนี้พี่ๆดูนี่เป็นเหมือนพวกอาขุนแผนพวกอะไรเหมือนหลวงพ่อเงินวัดดอนยี่หอมก็เหมือนนะสวยๆเลยอันนี้นี่หิ่งหิ่งบ้านๆเลยนะครับนี่อันนี้เราก็ไม่ทราบที่อันนี้เอา600พี่ๆนี่หน้าตาตุยๆเนี่ยฝุ่นๆเลยพี่ๆอันนี้เป็นพระแท้ดูง่ายเก่าๆนะครับพวกยอดขุนพล พวกคล้ายๆพวกขุนแผนพวกอะไรนะสวยๆเลย ท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับเหรียญหลวงพ่อคูณพี่ๆมีติดมา1เหรียญมีจานด้วยเนี่ยเจ้าของใช้อยู่เรื่องพลาสติกอย่างดีมีจานเต็มเลยนะอันนี้วัดใหม่พิเรนปี 2500 น่าจะปี 19 นะพี่ๆนี่ถ้าออกวัดหลวงพ่อท่านปี 19 นี่แพงเลยนะนี่มีจานนะพี่ๆแท้ดูง่ายชุบเดิมนะ กระไหลทองเดิมๆเลยนะครับนี่จานนิยมดูง่ายชัดเจนบ้านๆพร้อมเรื่อมท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับหลวงพ่อคูณวัดใหม่พิเรนแล้วก็อันนี้เอา250มีติดมา1องค์สวยเดิมๆดีแชมป์เลย จันนองนะครับเป็นกีบบัวเล็กรอสอ200เอา250แท้ๆแล้วก็อันนี้เป็นหลวงปู่เผือกปลุกเสกอันนี้เอา600 บาทนะครับนี่ฝาบาทกระไหลทองเดิมๆเลยเนี่ยบ้านๆจริงๆสวยๆนะอันนี้เป็นหลวงปู่เผือกปลุกเสกนะครับท่านใดชอบปิดได้เลยนะอันนี้เห็นเจ้าของบอกเป็นหลวงปู่เหลียงเอา300 บาทพอเป็นหลังยันนะครับเป็นเหมือนก็ กีบบัวสมาธิมีซุ้มนะครับคล้ายๆพระพุทธชินราชฝุ่นๆเลยและเหรียญคุ้มเก้าเนื้อนวะพี่ๆนี่อันนี้เอา500ติดมา1เหรียญเป็นพิธีใหญ่นะครับจัดสร้างปี 2522 นะครับพิธีใหญ่มากๆเนื้อนวะโลหะสวยเอา500แล้วปู่ทิมวัดพระขาวเอา300 บาทสวยมากๆนี่หลังยันนิยมนะผิวเดิมๆเลยอันนี้รุ่นนี้เป็นพิเศษนะพี่ปั๊มได้เหมือนตัวท่านจริงๆแล้วก็นี่เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่ๆสมเด็จเก่านี่ใส่กรอบพร้อมพี่ๆเนี่ยอันนี้ไม่ทราบที่เนี่ยดูเนื้อพี่ๆดูเนื้อบึกเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับสมเด็จเก่าๆอันนี้เราก็อันนี้แท้เก่าจริงๆพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับ นี่จัดจ้านมากๆพี่ๆไม่ขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆไม่ได้แกะกรอบออกนะนี่เพราะว่าแต่เนื้อดีมากๆเลยเจ้าของคงห่วงนะพี่ของอยู่นะแล้วก็อันนี้เอา300 บาทพอเป็นเหรียญพระปิยะมหาราชปี04เหรียญเก่านะครับนี่ นะเอาอาสมนะครับโอภาสีบางมดนะพี่ๆธนบุรีพิธีใหญ่นะครับสวยๆเลยและหลวงพ่อพิงค์หลวงพ่อพิงค์เอา500 บาทพอซึ่งเป็นเกจิดังของจังหวัดลพบุรีนะหลวงพ่อพิงค์หลวงพ่อมีนะครับแนวหน้านะพี่ๆถือว่าน่าเก็บอันนี้แท้ทันหลวงพ่อปี2523 รุ่นเสา5นิยมนี่สวยปิ๊งเลยไหมพี่ๆหลวงพ่อสายปี10หลวงพ่อมีปลุกเสกพ่อพิงค์ปลุกเสกนี่อันนี้เอา400หลังปิดตาทำพิมพ์แบบรุ่นแรกเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับยังไงก็ฝากกันด้วยเนาะพี่ๆเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องของเราไว้เลยเพื่อไม่พลาดนะครับคลิปของเรานะครับ6 โมงเย็น1 6 โมงเย็นคลิปสั้น1 ทุ่มตรงของทุกวัน คลิปยาวปกตินะครับถ้ามีองค์ไหนวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งโพสต์ชุมชนบอกนะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สนับสนุนแล้วก็มารับชมทุกๆวันนะครับขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้สวัสดีครับขอบคุณครับ